ป้าอีทกินอะไรดีคะมุกเตรียมกับข้าวไว้เยอะเลย กินอะไรดีคะเตรียมให้ป้าอีทคนเดียวเลยนะกินเลยค่ะเลือกเลยเลือกเลยอยากกินอะไร กินอะไรดีคะ กินอะไรดี อยากกินอะไรอ่ะเลือกเลยมีตั้งหลายอย่าง
กินกินกินจะได้ ไม่กินก็ไม่กิน ถามมันไม่กิน
จากวิดีโอที่คุณผู้ชมได้รับชมไปนะคะ จะเห็นว่าผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมรายนี้มีปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร นั่นก็คือการปฏิเสธไม่ยอมรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งผู้ป่วยรายนี้อยู่ในระยะที่มีความรุนแรงปานกลางถึงรุนแรงมากนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าเกิดจากการที่มีกับข้าวหลายอย่างนะคะ ให้ผู้ป่วยเลือกมากจนเกินไปจนทำให้ผู้ป่วยเลือกไม่ถูก เมื่อเลือกไม่ถูกก็นำไปสู่อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์โมโห และนำไปสู่การปฏิเสธการรับประทานอาหารได้ค่ะ วิธีแก้ไขที่เราสามารถทำได้ก็คือจำกัดจำนวนของชนิดอาหารให้เหมาะสมกับความสามารถในการเลือกของผู้ป่วย เช่นอาจจะมีกับข้าวเพียง1หรือ2อย่าง และเลือกเป็นอาหารที่ผู้ป่วยชอบ และสามารถรับประทานได้ง่ายเหมาะสมกับระยะของโรค และโรคประจำตัวที่ผู้ป่วยมีค่ะ
ป้าอีท วันนี้มีไข่ตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันเลย นี่น่ากินไหม น่ากินไหมคะ ลองชิมดูว่าอร่อยไหม
กินได้เหรอ
กินได้ค่ะกินได้มาเดี๋ยวมุกกินให้ดู นี่ กินได้ ลองกินดูอันนี้ ช้อน อันนี้เรียกว่าช้อนนะคะนี่อ่ะจับช้อนใช่ อีกข้างหนึ่ง โอเค มากินพร้อมกันเลยนะ ตักข้าวเอาช้อนตักข้าว นั่นแหละ ถูกต้อง อร่อย
จะเห็นได้ว่าวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการไม่ยอมรับประทานอาหารในผู้ป่วยรายนี้ เริ่มต้นจากการที่เราเตรียมอาหารนะคะที่มีจำนวนกับข้าวไม่เยอะมากรวมถึงตักใส่จานมาให้เรียบร้อยผู้ป่วยก็จะสามารถเลือกได้ว่ามีกับข้าวแค่1หรือ2อย่างในจานทานร่วมกันกับข้าว ประกอบกับจะเห็นว่าผู้ดูแลค่ะมีการรับประทานอาหารให้ผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมดูเป็นตัวอย่างมีวิธีการจับช้อนจับส้อมแล้วให้ผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมเลียนแบบได้ รวมไปถึงนะคะในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการหวาดระแวงสูงรู้สึกวิตกกังวลว่าจะเอาอาหารที่มียาพิษหรืออาหารที่เป็นอันตรายกับสุขภาพมาให้รับประทานผู้ดูแลได้แสดงให้เห็นถึงการรับประทานอาหารชนิดเดียวกันแบบเดียวกันรวมไปถึงแสดงให้เห็นถึงการเปิดขวดน้ำแล้วเทน้ำออกจากขวดลงในแก้วเพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกสงบขึ้นและมั่นใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหารมากขึ้นค่ะ
เมื่อเช้ามีผู้หญิงมาหาเธอ เหมือนคุ้นๆ
ป้าอีกินยาค่ะ
ใคร
กินยานะ
กินทำไม
บำรุงร่างกายไง
ไม่ได้เป็นอะไร
กิน กิน
กินยาค่ะบำรุงร่างกาย
หรือเมื่อเช้าเป็นไอ้อ้อย นี่มึงจะฆ่ากูเหรอ ไอ้อ้อยใช่ไหม มึงจะฆ่ากู
โอ๊ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
มึงทำอย่างนี้ทำไม
เมื่อเช้าก็ปัดกับข้าวทิ้ง นี่ก็ยาก็ไม่กินอีกอ่ะ
โอ๊ย
เหนื่อยแล้วนะ
มึงไม่ไปจากกูได้ไง มึงทำอย่างนี้ทำไม ทำกูทำไม
จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมปฏิเสธการรับประทานยาเนื่องจากอันแรกก็คือผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมไม่รู้สึกว่าตัวเองป่วยหรือมีโรคที่จำเป็นจะต้องรับประทานยาร่วมกับอย่างที่สองก็คือผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมมีความหวาดระแวงเกรงว่าคนใกล้ชิดจะทำร้ายหรือเอายาพิษมาวางให้ตัวเองรับประทานก็เลยไม่ยอมทานยานะคะทำให้เกิดความกดดันกับผู้ดูแลนำไปสู่ความเครียดสำหรับผู้ดูแลที่จะดูแลผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมต่อไปค่ะ
ที่ พา พาแอนไปทะเล ได้ไหม ไปทะเล
วันนี้อากาศร้อนๆ ดื่มน้ำแดงโซดาเย็นๆกันดีกว่าค่ะ นี่อันนี้ของลุงนึก อันนี้ของป้าอีทของโปรดเลย ชื่นใจชื่นใจค่ะ ดูเลยนั่นแหละ ชื่นใจไหม อร่อยนะ อร่อยอร่อย กินให้หมดเลย กินให้หมดเลยค่ะ นั่นแหละ โอ้ เยี่ยม
ไป ทะเล แอนไปทะเล
จะเห็นว่าวิธีแก้ไขเมื่อผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมไม่ยอมรับประทานยานะคะสำหรับในกรณีนี้จะเห็นว่าผู้ดูแลนะคะได้นำยาไปบดนะคะแล้วก็ผสมลงไปในเครื่องดื่มที่ผู้ป่วยชอบเพื่อให้ผู้ป่วยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังรับประทานยาที่มีความวิตกกังวลว่าอาจจะถูกวางยาพิษได้นะคะรวมไปถึงเครื่องดื่มที่นำมาก็เป็นเครื่องดื่มที่เป็นของที่ผู้ป่วยชอบผู้ป่วยก็จะสามารถรับประทานได้ง่ายขึ้นฝากไว้สักนิดนึงนะคะในกรณีที่ผสมยาในน้ำอย่าลืมคนก่อนนะคะไม่งั้นยาจะอยู่ที่ก้นถ้วยค่ะ